ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พ้อกับยายบลคนสารคามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายบลก็เอาเพนียด ไอ้งามๆมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะ มีอยู่สามตัวค่ะ รอบจะส่งมื้อนี้ล่ะค่ะ ก็มี นกเขาชวาค่ะ เขาชวาข้างเดียว ช่วงเอ็นหลังเนาะค่ะเนาะน้อยๆงามๆเนาะค่ะใส่นกเขาใหญ่ก็ได้ค่ะ เพอกรงมันก็กว้างจักหน่อยอยู่ ใส่นกเขาใหญ่ก็ได้ต่อนกเขาใหญ่ก็ได้เนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ ลูกค้าเลี้ยงทั้งนกเขาใหญ่ทั้งนกเขาน้อยก็สามารถเอาไปใส่กันได้เนาะค่ะ เป็นเพนียดนกเขาชวาเนาะค่ะเนาะ ก็มีค้อนบนเนาะค่ะ ค้อนบน ช่วงเอ็นหลังเนาะค่ะเนาะ มาอีกค่ะ เป็นเถน เถนข้างเดียว <coughs> กรง30เซน รอบก่อนยายบลเอาลงกะมีผู้อยากได้นำอยู่ค่ะ หรือว่าแม่นสิบ่มีผู้มักเนาะค่ะเนาะ เห็นกรงใหญ่ๆก็มีผู้มักนำอยู่ค่ะก็สั่งมา ยายบลก็จัดให้เนาะค่ะเนาะ กรง30เซน ความยาวเมตร 10เนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ สวยงามเนาะค่ะเนาะ สำหรับลูกค้า เป็นเถนเนาะค่ะก็รุ่นนี้ก็โอเคสวยดีเนาะค่ะเนาะ ผู้มักกรงใหญ่ ปกติแล้วยายบลก็สิเฮ็ดอยู่ประมาณกรง27เนาะค่ะ26 27อันนี้เพิ่นขอ เอาทอกันกับที่ยายบลส่งไปงวดก่อนเนาะค่ะ กรง30เซนเนาะค่ะเนาะ เนี่ยเถนข้างเดียวทรงเอ็นหลังเนาะค่ะ แล้วก็มีค้อนบน สวยๆเลยเนาะค่ะเนาะ ปกติยายบลก็สิเฮ็ดกรงประมาณนี้ค่ะ27 26 27ซ้ำกันกับค้อนบนนี่แหละ แต่ลูกค้าเพิ่นเรียกร้องมาเนาะค่ะ ค่ะแล้วก็มีนกเขาชวา นกเขาชวาน้อย สวยๆเนาะค่ะน้อยๆเบาดีค่ะ ต่อนกเขาใหญ่ก็ได้นกเขาน้อยก็ได้เนาะค่ะ ช่วงนี้ก็สิมีแตะค้อนไม้แก่เด้อค่ะ เพราะว่า ค้อนเสียใส่ตันเดี๋ยวนี้หายากเนาะค่ะเนาะ บ่มีแล้ว ก็สิมีแตะค้อนไม้แก่แบบนี้แหละ สวยๆงามๆแบบนี้แหละ สำหรับลูกค้าที่เขามาเห็นเนาะค่ะ ลูกค้าใหม่ที่เขามาเห็น เขาไปเบิ่งในยูทูบของยายบลคนสารคามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เนาะค่ะ สิได้เห็นเพนียดงามๆที่ยายบลถ่ายลงเนาะค่ะ ก็สนใจตัวใดแบบใดก็โทรกริ้งกรางมาสั่งได้ค่ะ เป็นซานหักซานตรง เถนกวาดลาน <coughs> เป็นค้อนบน เป็นเสือตบตูดเนาะค่ะเนาะ หรือว่าจะเป็นกระโจมเนาะค่ะ ที่ยายบลเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้ก็โทรกริ้งกรางมาจองคิวได้ค่ะ โทรเข้ามาจองคิวได้เลยเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้คิวบ่ยาว ก็ไปได้เรื่อยๆค่ะ ก็ขอขอบคุณลูกค้าเนาะค่ะเนาะ ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ที่เขามาสั่ง ก็ยายบลก็บ่มีเก็บปลายทางเนาะค่ะ ก็มีแต่โอนก่อนแล้วจั่งส่งของ ก็ยังเชื่อใจเนาะค่ะ ยังสั่งเพนียดนำยายบลอยู่ ก็ขอขอบคุณเนาะค่ะเนาะ สำหรับลูกค้า <coughs> ที่ไว้ใจเนาะค่ะ รอบนี้ก็มาเบิ่งสามตัวค่ะ เดี๋ยวให้ช่างเพิ่นเฮ็ดตัวใดออกมาอีก เดี๋ยวยายบลถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ สำหรับลูกค้านกเขาชวาเด้อค่ะ ก็ยังมีอยู่ ยายบลเฮ็ดไว้เป็นนกเขาชวาไม้ประดู่ดำเนาะค่ะ ผู้ใดสนใจก็โทรมาเอา กำลังว่างอยู่ค่ะ ก็ว่างอยู่ที่ยายบลลงคลิปให้เบิ่งรอบก่อนเนาะค่ะ ก็ว่างอยู่ ผู้ใดสนใจก็กริ้งกรางเข้ามาเอาได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ จั่งพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ